สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ผลการจัดอันดับสลัดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของทาง Taste Atlas นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ด้านอาหารชื่อดังค่ะ ได้ประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอาหารไทยของเราไม่เป็นรองใคร คราวนี้ส้มตำค่ะ คว้าอันดับ สิบเอ็ด สลัดที่ดีที่สุดในโลก เมนูอื่นก็ไม่น้อยหน้านะคะ ส้มตำไข่เค็มค่ะ พลากุ้ง ยำวุ้นเส้นติดอันดับด้วย อาหารรสชาติจัดจ้านได้ขึ้นแท่นขนาดนี้ วันนี้เราจะไปพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์อภิญญามานะโรจน์นะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านอาหาร ติดตามกันได้ช่วงที่สองของรายการค่ะ แต่สำหรับช่วงนี้นะคะ มากันที่กิจกรรมในรายการของเรานะคะ วันนี้มีชุดแก้วน้ำธนาคารเพื่อสังคมจากธนาคารออมสินมามอบให้หนึ่งชุดค่ะ เพียงแค่ส่งจดหมายเข้ามาที่รายการสบายๆหลังข่าวนะคะ ตามที่อยู่ใหม่ของเราค่ะ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ นะคะ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ หรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube โดยค้นหารายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังนะคะ หรือค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เล่าสู่กันฟัง ทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปค่ะ ซึ่งผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คือคุณวรวิทย์พุ่มเพชรจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่นึงก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
คุยสบายสบายด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม บันเทิง ในสบายสบายหลังข่าว
เข้าสู่ช่วงที่สองของสบายๆหลังข่าวนะคะ วันนี้มาคุยกันเรื่องส้มตำนำทัพ สี่ เมนูอาหารไทยติดอันดับประเภทสลัดที่ดีที่สุดของโลกนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เรามาพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์อภิญญามานะโรจน์นะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านอาหารตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์ครับ มีการจัดอันดับสลัดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของทาง Taste Atlas ปรากฏว่าอาหารไทยของเราติดอันดับไป สี่ อันดับด้วยกันนะคะ มีส้มตำ ส้มตำไข่เค็ม พลากุ้ง แล้วก็ยำวุ้นเส้น เรียนถามอาจารย์ค่ะว่าเรื่องนี้สะท้อนอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันคือความภาคภูมิใจนะคะของคนไทยที่ทุกคนชื่นชอบในความเป็นสลัดแบบง่ายๆของคนไทยเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เราจะมีความรู้สึกเออเรากินอยู่ในบ้านเราเนี่ยแค่นั้นแต่ณวันนี้มันไม่ใช่แล้ว มันเป็นสื่อทางหนึ่งที่ส่งผ่านไปยังผู้บริโภคทั่วโลกและให้รู้ถึงลักษณะของความเป็นอาหารไทยแบบนี้ของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือความรู้สึกที่ดีในความรู้สึกตรงนี้นะคะว่าเออความเป็นอาหารไทยเราเนี่ยได้รับการยอมรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นต้มแกงผัดแม้กระทั่งยำณวันนี้นะคะ หรือฝรั่งเรียกกันว่ากลุ่มสลัดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ภาพที่สะท้อนออกมาคืออาหารไทยได้รับความนิยมมากขึ้นในระดับโลก แล้วก็อาหารประเภทรสจัดน่าจะได้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติมากขึ้นด้วยถูกไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ทีนี้ส้มตำเนี่ยที่บอกว่าติดอันดับ สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ส้มตำอะไรคะอาจารย์ สี่เมนูของเรามีอะไรบ้างอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟัง
เออ อ๋อได้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ส้มตำไทยเนี่ยเป็นเป็นของที่มีความรู้สึกว่าทานง่าย
ค่ะ
นะแล้วก็ทุกคนค่อนข้างจะชื่นชอบด้วยลักษณะของความเป็นรสชาติของเขาเอง แล้วก็เวลาเราทานอาหารประเภทยำหรือส้มตำอะไรเงี้ยค่ะ เราจะมีความรู้สึกว่าเราสดชื่น เพราะลักษณะอาหารตรงนี้ของเราเนี่ยค่ะจะเป็นเอ่อมีรสนะคะคือ
อืม ค่ะ
เปรี้ยวอมหวานแล้วก็เติมต่อด้วยเค็ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารยำนะคะ จะเห็นได้เลยว่ารสชาติของเขาเนี่ยค่ะ ที่เอ่อเป็นลักษณะเปรี้ยวเนี่ยค่ะ เมื่อเวลาเราทานเนี่ย มันจะเป็นการลักษณะเปิดต่อมรับรส
ค่ะ
หรือกระตุ้นให้เราเกิดความอยากอาหารเพิ่มขึ้น
อา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส้มตำเนี่ยแหละค่ะ เราจะพบเยอะมากนะคะ เพราะได้รสตรงนี้จริงๆ แล้วก็ความสดชื่นของวัตถุดิบที่สดใหม่ด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วเราจะไปพลิกแพลงความเป็นส้มตำเป็นส้มตำปูส้มตำปูปลาร้านู่นนี่นั่น อันนี้ก็ยิ่งง่าย เพราะลักษณะของการดัดแปลงของอาหารของคนไทยอะค่ะ
ค่ะ
นั่นใส่นี่มันก็นำไปสู่ความหลากหลายของลักษณะอาหารได้เลย
อืม
เป็นส้มตำนะคะ ก็จะต่อเนื่องกันไปแล้วว่า เออทำไมเป็นส้มตำไทยทำไมเป็นส้มตำปูนู่นนี่นั่น อันนี้ก็คือเห็นชัดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยค่ะฝรั่งกลายเป็นชอบส้มตำไข่เค็มของคนไทยไปด้วยอีกอย่างหนึ่ง เพราะมันได้รสมันของความเป็นไข่เค็ม
ไข่เค็ม อืม
เอออันนี้ค่อนข้างชอบกันเลยนะคะ แต่เขาก็ไม่ทิ้งความเป็นส้มตำไทยธรรมดานะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะชัดเจนเลย
ก็คือสลัดที่เขาพูดถึงอันดับ
นะคะ
สิบเอ็ด เนี่ย ก็คือส้มตำไทยนี่แหละที่มีความ เอ่อ โดดเด่นเฉพาะตัวเป็นจุดเริ่มต้น original ก่อนต้นฉบับของเขาก็คือตำไทยนี่แหละที่ติดอันดับถูกไหมคะอาจารย์
ค่ะ ความเป็นส้มตำนะคะ ส้มตำไทยเนี่ยเราจะนิยมในภาคกลางซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าในภาคอื่นๆ ความนิยมของความเป็นส้มตำก็หลากหลายนะคะ อันนี้เราไม่ว่ากัน เพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าส้มตำมันไม่ได้นิ่งอยู่แค่ส้มตำไทยค่ะ
ค่ะ อาจารย์แล้วจริงๆเสน่ห์ของส้มตำมันอยู่ที่ตรงไหนคะ มันทำให้เรา รู้สึกอยากรับประทานอาหารเพิ่มมากขึ้น หรือว่ามันทานกับอะไรก็ได้ หรือมันเป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะ แค่เห็นใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกเลย แค่เห็นส้มตำหรือใครพูดถึงส้มตำเราจะนึกถึงในความเป็นรสของส้มตำได้ดีเลยนะคะ ก็คือเปรี้ยวมาแล้วนะ หวานอีกเค็มอีกหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็เผ็ดจี๊ดจ๊าด อันนี้จะให้ความรู้สึกเลย ในแค่มองก็รู้สึกแหละ รวมไปถึงสีสันของอาหารของส้มตำต้องบอกว่าครบทุกสีและสีแดงส้มเนี่ยค่ะ เป็นสีที่คนอยากเห็นและคนอยากทานอาหารค่อนข้างมาก
อ่า สีส้มเป็นสีเรียกความอยากอาหาร
รวมไปถึง ใช่ค่ะ รวมไปถึงกลิ่นรสค่ะ ด้วยความสดใหม่ของวัตถุดิบของไทยเราอะนะคะ จะเห็นได้โอ้มะละกอก็กรอบนะ
ค่ะ
มะนาวก็หอมนะ กลิ่นของกระเทียมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เชิญชวนให้เราได้รับกลิ่นรสตรงนั้นไปด้วยเลย
ค่ะ
ความเป็นเสน่ห์ของส้มตำก็ปรากฏได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ
อืม จริงๆส้มตำเป็นอาหารของประเทศไทยไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เราอาจจะมีการประยุกต์นู่นนี่นั่น แต่ว่าสุดท้ายต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะว่าคนไทยมีศิลปะที่เป็นตัวของตัวเองในการประดิษฐ์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ความหลากรสนั้นเกิดขึ้น และคงความลักษณะของความเป็นไทยได้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ประเภทแรกนะ ที่เขาบอกว่าติดอันดับ สิบเอ็ด คือส้มตำไทย ทีนี้ส้มตำไข่เค็มที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
อันนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ มีความมันของไข่เค็มเข้ามาด้วย อันนี้คว้าอันดับ ยี่สิบ จากทางเว็บไซต์ Taste Atlas นะคะ อันนี้เสน่ห์ของส้มตำไข่เค็มค่ะอาจารย์ เป็นยังไงบ้าง
ความเค็มของเขาเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เกิดเฉพาะความเค็มของน้ำปลาแล้วล่ะค่ะ แต่เป็นความเค็มที่ได้รับผ่านกระบวนการการดองของไข่เค็มมาด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ
รสมันก็จะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงในในความเป็นไข่เค็มอะค่ะ
อืม
เวลาเราผ่าไข่เค็มออกมาหนึ่งลูก เราจะเห็นเลยว่าตรงกลางนะ มีความมันของความเป็นไข่เค็ม รสชาติก็เค็มๆมันๆนะคะเวลาไปรวมกับส้มตำแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราจะรู้สึกเลยว่าความกลมกล่อมที่จะนำไปผสมผสานกับความเป็นส้มตำไทยเนี่ยค่ะ มันยิ่งได้มากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาปรุงเรียบร้อยแล้ว น้ำยำตรงนั้นนะคะ น้ำจากส้มตำก็จะมีความกลมกล่อมเพิ่มขึ้นด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ อาจารย์จริงๆ ถ้าพูดถึงอาหารไทยเนี่ย ส้มตำเป็นสิ่งที่นึกถึงอันดับต้นๆเลยนะคะ เคยมีบันทึกในประวัติศาสตร์ไว้ไหมคะว่าเริ่มพบในยุคไหนเริ่มมาสมัยไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ตัวเองก็ยังไม่ได้ศึกษาลงลึกมาก แต่จะเห็นได้เลยว่าวัฒนธรรมของส้มตำที่ปรากฏเนี่ยค่ะ เราจะเห็นเลยว่าในภาคอีสานเราจะพบส้มตำพื้นบ้าน ก็คืออาหารพื้นบ้านของคนภาคอีสานก็คือส้มตำแน่ๆดังนั้นต้องอยู่ในสายเลือดของคนไทยภาคอีสานมานะ
ค่ะ อืม
แต่สำหรับคนไทยในภาคกลางเราจะพบเลยค่ะว่าส้มตำไทยเท่านั้นไม่พอ เรายังมีส้มตำไทยแบบที่ทานกับข้าวมันส้มตำอะค่ะ
โอ้
พบเห็นค่อนข้างชัดเพราะว่าอันนี้มีมาค่อนข้างนานในรัตนโกสินทร์เนี่ยแหละตอนต้นๆทีเดียวเพราะว่าชุดนี้มันจะเป็นอาหารชาววังนิดนึงที่ส้มตำไทยนะคะแต่ไม่ใช่ไทยแบบที่เราเห็นโดยทั่วไปนะคะอันนั้นจะเป็นแค่การใช้พริกไทยนำมาโขลกให้ได้รสและก็มีกุ้งแห้งป่นอันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ายังมีมะละกออยู่
มีมะละกออยู่
ค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะแล้วก็ทานกับหมูฝอยเนื้อฝอยแกงเขียวหวานแล้วก็รวมไปถึงน้ำพริกตาแดงปิ้งกับข้าวมันอันนี้ก็เป็นตำไทยเหมือนกันนะคะอันนี้จะต่างกว่าที่เราพบโดยทั่วไปอันนี้ต้องต้องมีการเอ่ออะไรคะสั่งพิเศษสักนิดนึงต้องหา
ค่ะ อาจารย์แต่ว่าจริงๆจุดกำเนิดของส้มตำตำไทยตำปูตำปลาร้าอะไรแบบนี้มันไม่ได้เกิดมาพร้อมกันมันเป็นการประยุกต์ในยุคหลังๆเรื่อยๆมาใช่ไหมคะ
ใช่ ด้วยความเก่งของคนไทยนะคะแล้วรวมไปถึงอาหารไทยมันขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของคนเรารู้อยู่แล้วว่าส้มตำของเราเนี่ยจะมีสามรสเปรี้ยวเค็มหวานหรือหวานเค็มเปรี้ยวนะคะอันนี้คือลักษณะที่เราปรากฏดังนั้นเวลาพลิกแพลงเติมอะไรที่ใส่เข้าไปนิดนึงรสชาติอาจมันจะเปลี่ยน
อืม
แต่ยังความคงรสอยู่สามรสนี้อยู่แน่นอน
ค่ะเอาละมาที่ประเภทที่สามนะคะที่เขาบอกว่าอันนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันนะอาหารไทยที่เรียกว่าพลากุ้งติดอันดับสี่สิบเอ็ดอันนี้เสน่ห์อยู่ตรงไหนคะอาจารย์
กลิ่นหอมของการเป็นสมุนไพรที่นำมาเป็นส่วนประกอบหลักรวมถึงคำว่าพล่าหมายถึงลักษณะเนื้อสัตว์ที่นำมาใช้ในส่วนประกอบนั้นจะต้องเป็นกึ่งดิบกึ่งสุกอย่างเช่น
ค่ะ อืม
ปลากุ้งปลาเนื้ออันนี้เราจะเห็นชัดเลยนะคะลักษณะเนื้อสัมผัสของเนื้อนั้นจะนุ่มหอมกลิ่นของการย่างหรือปิ้งหรือเผาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และรวมไปถึงความสดชื่นของสมุนไพรรวมไปถึงรสชาติก็จะมีลักษณะเปรี้ยวเค็มหวานนิดหน่อยความต่างของการไล่รสชาติในกลุ่มพวกที่เป็นยำปลาที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นยำก็จะเป็นเปรี้ยวเค็มหวานถ้าเป็นกลุ่มผ้าก็คือเปรี้ยวเค็มหวานค่ะอันนี้แตกต่างรสกันนิดๆค่ะ
ค่ะ แต่ว่าพร่ามันเหมือนกับจะมีความเป็นสมุนไพรมากกว่าใช่ไหมคะหอมแดงใบมะกรูดผักชีใบสะระแหน่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะมีอย่างเช่นมีตะไคร้ด้วยนะคะในปลา
อ๋อตะไคร้ด้วย
ใช่ค่ะมีขิงด้วยอย่างเงี้ยคนสมัยก่อนถึงบอกว่าเวลาทานพลาเนี่ยค่ะเหมือนทานอาหารที่เป็นยาเพราะ
อืม
สมุนไพรค่อนข้างมากค่ะ
ค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงยำมาแล้วยำวุ้นเส้นอันนี้ก็แซ่บจนคว้าอันดับสี่สิบแปดมาครอง
อ๋อ ค่ะ
เป็นยังไงคะยำวุ้นเส้นของเราเสน่ห์อยู่ตรงไหน
เสน่ห์อยู่ความที่เป็นเอ่อสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าวุ้นเส้นไม่ใช่แป้งเหมือนปัจจุบัน วุ้นเส้นทำมาจากถั่วเขียว
ถั่วเขียว
และถั่วเขียวเนี่ยก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยคือทานแล้วหนึ่งคืออิ่มท้องแล้วยังให้ลักษณะเอ่อความนุ่มนวลของความเป็นวุ้นเส้นและกินก็ไม่ได้อ้วนแต่ถ้ามากินวุ้นเส้นในปัจจุบันไม่แน่แล้วนะคะเพราะด้วยการหาวุ้นเส้นที่มาจากถั่วเขียวค่อนข้างยากนะคะบางยี่ห้อโน่นนี่นั่นกันไปแหละก็แล้วแต่เลือกในความเป็นวุ้นเส้นเนี่ยค่ะเวลาเราทานเราจะมีความรู้สึกว่าเราได้อรรถรสของมันในเรื่องของรสชาติแล้วลักษณะเนื้อสัมผัสของเขาอะค่ะมีความนุ่มเหนียวเกิดขึ้นขณะที่ทานแล้วก็มีความหอมของหอมแดงและก็กลิ่นมะนาวค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ วุ้นเส้นหมูบดพริกแล้วก็น้ำยำใช่ไหมคะ แล้วก็หอมมะนาว
ใช่ค่ะ
อาจารย์บางทีเวลาไปสั่งอาหารเป็นยำวุ้นเส้นเนี่ยเขาจะบอกว่าของเขาเป็นยำวุ้นเส้นโบราณ มันมีความต่างกันไหมคะอาจารย์ยำวุ้นเส้นโบราณกับสูตรในปัจจุบันต่างกันยังไงบ้าง
ยำวุ้นเส้นนะคะในสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงในตำรับนะคะเราจะเห็นได้เลยว่าถ้าเป็นยำวุ้นเส้นโบราณรสจะไม่จัด รสในที่นี้คือความเผ็ดนะคะแต่รสชาติอย่างคือเปรี้ยวเค็มหวานเนี่ยคือจัดอยู่แหละนะคะและยำวุ้นเส้นโบราณสมัยก่อนเนี่ยจะต้องมีน้ำกระเทียมดองและเนื้อกระเทียมดองด้วยแต่ในปัจจุบันบางแห่งก็มีบางแห่งก็ไม่มีและบางแห่งก็ไม่ได้นึกถึงไอ้ตรงน้ำกระเทียมดองอีกเลยค่ะหรือบางครั้งในสมัยก่อนถ้าบางตำรับเนี่ยค่ะจะมีการผสมน้ำส้มสายชูมาใช้ในการปรุงรสด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เหมือนกับถ้าเป็นสูตรโบราณจะแห้งกว่าด้วยไหมคะอาจารย์
ด้วยค่ะคือยำเดี๋ยวนั้นแล้วทานเลยแต่เดี๋ยวนี้ยำวุ้นเส้นเนี่ยค่ะเราจะเห็นได้เลยว่าผู้ยำเนี่ยจะเน้นความเป็นน้ำและก็คาดหวังว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่อยให้มันดูดน้ำ
ค่ะ <chuckles>
เนี่ยค่ะ
คาดหวังว่าอีกสักครู่ <chuckles> จะพอดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แต่พอดีนุ่มนวลแต่ว่าจะไม่เน้นน้ำ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะ คุยกันมาถึงตรงนี้เห็นแล้วว่า สี่ เมนูเนี่ยสังเกตชัดเจนมากว่ามีรสชาติจัดจ้าน พูดภาษาง่ายๆเรียกว่าแซ่บนั่นแหละค่ะ ทีนี้กลุ่มอาหารนี้ที่ต่างชาติเริ่มจะชอบมากขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้อาจารย์มองว่าทำไมรสชาติแซ่บถึงถูกใจต่างชาติมากขึ้นคะอาจารย์
เขาก็อาจจะเป็นลักษณะของความต้องการในการรับรสที่มีความแตกต่างจากเดิมที่เขารู้จักนั่นก็คือของวัฒนธรรมของคนเรานั้นเริ่มมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงยอมรับอะไรได้ง่ายๆขึ้น
ค่ะ อื
แต่ก็อย่าเป็นบุคคลที่ฉันทดลองก็ได้นะให้รู้ว่ามันอร่อยจริงอันนี้ค่ะ
ม ค่ะ กลุ่มสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ การรีวิวของนักชิมมีผลต่อการลองอาหารใหม่ๆ อย่างนี้ไหมคะอาจารย์ลองอาหารไทย
จริงค่ะอันนี้รู้สึกเหมือนกันค่ะในฐานะคนทำอาหารเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอาหารเราก็จะมองว่าคน คนไทยเท่านั้นนะชื่นชอบ
ค่ะ
ชาวชาติกว่าจะชอบอาหารไทยเนี่ยก็ต้องมีการเพื่อนฝูงต้องมีคนรู้จักอันเนี้ยเกิดจากเพื่อนเกิดจากการแนะนำแต่ในปัจจุบันนี้มันไม่แค่แค่เพื่อนแค่การแนะนำเท่านั้นสื่อก็เป็นตัวช่วยในการแนะนำให้เขาเนี่ยไปลิ้มลองเองก็มี
ค่ะ
ให้เห็นเลยว่าเออฉันลองแล้วนะแล้วก็เออเธอพูดจริงนะหมายถึงสื่อนะคะเธอพูดจริงนะว่ามันอร่อยฉันได้ลองแล้วก็มีลักษณะของการเอาไปอวดเพื่อนๆด้วยว่านี่นะฉันไปลองมาแล้วว่าของความอร่อยแล้วก็ตัวเขาเองก็นำสื่อมาใช้อีกเหมือนกันก็คือเผยแพร่ต่อว่าเออฉันไปลองมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า สื่อมีผลต่อการแนะนำต่อๆกัน จริงๆการจัดอันดับอาหารตรงเนี้ยก็มีผลกับการที่ทำให้เราอยากไปลองเหมือนกันนะคะอาจารย์
ค่ะ จริงค่ะ
เห็นว่าทาง Taste Atlas เนี่ยเหมือนกับเขาจัดกลุ่มประเภทอาหารเหมือนเคยคุยเป็นอาหารกลุ่มอาหารไทยที่เป็นแกงกะทิ งวดนี้มาเป็นสลัดใช่ไหมคะอาจารย์ ก็ดูเหมือนแบบเรียกความน่าสนใจได้มากพอสมควรทีเดียว
เพราะว่าในความรู้สึกของตัวเองนะคะตัวเองมองว่าเอ่อที่เอ่อมามองในกลุ่มพวกสลัดเนี่ยมันเป็นอาหารทานง่าย
อืม
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งร้านและหมายถึงร้านอาหารนะนะคะอันนี้ยังพอหาทานได้ที่หลากหลายขึ้นแล้วก็ทานก็ง่ายไม่ยุ่งยากเป็นของทานระหว่างมื้อหมายถึงว่ายังยังไม่อยากสั่งอาหารหนักอะเนาะเอาอันนี้มาลิ้มลองเนี่ยค่ะและพร้อมกันนั้นไอ้อาหารกลุ่มนี้มันจะเปิดกับสร้างสมดุลในร่างกายของเราด้วยก็คือในเรื่องของความมีรสเปรี้ยวก็คือเปิดต่อมรับรส
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ครับ ด้วยความที่เป็นเมนูแซ่บเนี่ยนะคะ อาจจะถามถึงเมนูอื่นๆด้วยก็ได้ เวลาที่เราทานเนี่ยจะต้องมีเครื่องแนม ต้องมีผักหรือว่ามีอะไรมาลดความจัดจ้านไหมคะ
การเติมสิ่งเหล่านั้นเข้าไปเนี่ยค่ะมันก็จะเพิ่มอรรถรสในความเป็นอาหารในในเวลาที่เราสั่งมาร่วมรับประทานมากขึ้นแต่ตัวเขาเองเนี่ยมีความเป็นอาหารที่สมบูรณ์ในตัวมันเองเราแค่ทานอันนั้นเราก็รู้ถึงถึงรสชาติของเขาแหละส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีแค่เอาผักเป็นตัวแหนก็ได้แต่
ค่ะ อา
เราต้องการเพิ่มอรรถรสเวลาเราทานเนี่ยค่ะเราก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ส้มตำละหรือพวกยำยำประเภทเหล่านี้นะคะเราก็จะเพิ่มเนื้อสัตว์อื่นหมูทอดเอยแดดเดียวเอยปลาฟูเอยทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มมาแล้วสำรับก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นเวลาเราไปทานอย่างอย่างทุกคนเห็นเลยนะคะว่าเวลาเราเข้าร้านที่ขายอาหารประเภทนี้ค่ะเราไม่ได้หยุดอยู่แค่ส้มตำค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ส้มตำเนี่ยเขาก็จะมีกะหล่ำปลีมาให้อยู่แล้ว มีผักบุ้งมาให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่เราจะสั่งเพิ่มไปก็คงเป็นข้าวเหนียวไก่ย่างนี่แหละนะคะ
ใช่มี
ยิ่งอร่อยขึ้นไป
อร่อย
อ่า
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์แต่ว่าดั้งเดิมเขาไม่ได้มีเป็นข้อห้ามหรือว่าข้อระบุไว้ว่าจะต้องมีเครื่องแนมแบบนี้ถูกไหมคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย
ใช่ใช่ค่ะเขาไม่ได้ระบุค่ะส่วนใหญ่แล้วเราเราจะมองแค่ส้มตำนะต้องมีกระหล่ำปีนะเพื่อลดทอนความเผ็ดร้อน
อืม ค่ะ
เวลาประเภทส้มตำนะคะเราก็ไปหาผักมาลดความเผ็ดร้อนเท่านั้นเองค่ะ
อ่า ค่ะ เอาละค่ะ อาจารย์เวลาของเราไล่เข้ามาแล้ว เรียนถามอาจารย์คำถามสุดท้าย สิ่งที่เราเห็นในระยะหลังเนี่ย อาหารไทยก็ติดอันดับโลกในหลายเมนูทีเดียว ความหลากหลายทั้งประเภทและรสชาติที่มากขึ้นตรงนี้ อาจารย์มองว่าเป็นโอกาสกับบ้านเรายังไงบ้างคะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเอ่อถ้าทุกคนนะคะที่ได้มีโอกาสมาริมลองรสชาติรสของเราไม่ได้เหมือนคนอื่นนะฉันมีความหลากรสด้านรสชาติแล้วก็ลักษณะของเอ่ออาหารของคนไทยเนี่ยความหลากรสเนี่ยเปรี้ยวเค็มหวานหวานเค็มเปรี้ยวหรือบางรายการก็จะมีขมเข้ามาเกี่ยวข้องส่วนเผ็ดนี่คือความรู้สึกของกลิ่นอายของความเป็นพริกนะคะแล้วเราจะเห็นอีกส่วนหนึ่งค่ะว่าความเป็น วัตถุดิบของคนไทยเนี่ยค่ะเป็นเมืองเกษตรที่ต้องบอกว่ามีคุณภาพและคุณภาพของวัตถุดิบของไทยเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าในประเทศไทยเนี่ยแต่ละแห่งแต่ละที่มีความพิเศษของวัตถุดิบแต่ละอย่างอย่างกระเทียมหอมต้องเป็นศรีสะเกษนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะอะไรดินเขาดีแล้วก็รวมไปถึงสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเพิ่มความหอมคือความพิเศษของวัตถุดิบไทย ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าถ้าวัตถุดิบดีมันก็ย่อมส่งผลให้อาหารดี
อืม
ประกอบกับผู้ปรุงอาหารเข้าใจในหลักการปรุงอาหารที่ถูกต้องและ สามารถทำอาหารให้ออกมาอร่อยเหมาะสมเนี่ยค่ะมันก็เป็นตัวขายความเป็นอาหารไทยให้กับประเทศไทยเราได้แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ รองศาสตราจารย์อภิญญามานะโรจน์ค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ อาจารย์คะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ อาหารไทยนะคะ ไม่เพียงแต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาตินะคะ แต่ยังพ่วงมาด้วยความอร่อย ความหลากหลายของวัตถุดิบค่ะ ทำให้สามารถรังสรรค์เป็นเมนูอาหารคาวหวานได้มากมายนะคะ ประกอบกับวัฒนธรรมในพื้นที่ค่ะ จึงผสมผสานเกิดเป็นเอกลักษณ์แห่งรสชาติในแบบฉบับอาหารไทย เป็นอีกหนึ่งพลังทางวัฒนธรรมนะคะ ที่จะช่วยให้ชาวโลกได้รู้จักกับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะก่อนจากกันไปนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับกิจกรรมในรายการวันนี้นะคะ มีชุดแก้วน้ำธนาคารเพื่อสังคมจากธนาคารออมสินมามอบให้หนึ่งชุดค่ะ เพียงแค่ส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่ใหม่ของเรานะคะ หนึ่ง หนึ่ง เก้า ทับ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า ทับ สาม แแปดสิบ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง นะคะ แขวงสีกันเขตดอนเมือง กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ หรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube นะคะ รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังค่ะ โดยค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเล่าสู่กันฟัง ทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปค่ะ หมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วนะคะ